ผมก็เห็นด้วยกับการแจกเงินดิจิตอลครับ เพราะว่ายิ่งมาปรับหลักเกณฑ์ใหม่ก็ จะ เป็นผลดีขึ้นครับ และอย่างอย่างหลักเกณฑ์ที่ให้แจกคนจริงคนจนจริงๆผมก็เห็นด้วย ก็ถ้าแจกจริงๆได้คนจนจริงๆก็ อย่าว่าแต่หนึ่งหมื่นเลยสองหมื่นก็จ่ายได้ผมว่าครับคือจริงๆ ถ้าให้ได้ประโยชน์คือต้องแจก ให้ได้วอลลุ่มที่ที่ ที่ มากพอครับเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่นะครับถ้าถ้าน้อยเกินไปมันก็อาจจะ ไม่ได้ผล แล้วก็อยากให้กระจายไป กลุ่มคนจนให้ให้เยอะๆครับ
สำหรับเกณฑ์การใช้จ่ายของเงินดิจิตอลนี้ท่านคิดว่าควรจะให้มีการใช้จ่ายยังไงครับ
ก็ที่เขาระบุไว้ภายในจังหวัดอะไรผมก็โอเคนะภายในอำเภออะไรพวกนี้ผมว่าผมว่ามันได้กระจายลงไปสู่ สู่ทุก พื้นที่ได้ทั่วถึงไปถ้านโยบายนี้ออกมาแจกจริงผมว่าได้ถึงมือประชาชน จริง ครบเต็มทุกทุกบาททุกสตางค์ ครับแล้วก็มีความเห็นว่าการแจกเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าเมื่อก่อนน่ะ งบประมาณของประเทศไทยเราเนี่ย มันมันไปสู่นักการเมือง ปลัดกระทรวงอธิบดีกับผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอนายกเทศมนตรีมันจะไปถึงอย่างนั้นแต่ถ้าเราเอาท้องถิ่นออกก็หมายถึงว่าเหลือแต่ส่วนกลางส่วนภูมิภาคใช่ไหมครับก็เมื่อก่อนเป็นคนใช้งบประมาณแต่ถ้านโยบายให้มาแจกเงินดิจิตอลก็คือคนได้ใช้งบประมาณประชาชนทั่วไปที่เป็นคนลำบากเขาได้จับเงินเท่ากับใช้จ่ายงบประมาณก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปครับ
เอ่อเรื่องเงินดิจิตอล ที่พรรคเพื่อไทยจะแจกเนี่ยนะ ผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกพรรคเพื่อไทย ในในเลือกในครั้งการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะ ผมคิดว่าการแจกเงินดิจิตอลเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้หาเสียงก็คือแจกทุกกลุ่ม แจกกับผู้ที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปเป็นคนไทยที่มีบัตรประชาชนนะนะ อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะ ว่าไม่มีการเลือกปฏิบัตินะ แต่ถ้าในความคิดเห็นของผมนะ เออผมคนหนึ่งอ่ะก็อยากจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทที่พรรคเพื่อไทยประกาศออกมานะส่วนคนอื่นหรืออยากจะได้หรือไม่นี่อันนี้ผม ไม่อาจรู้ได้นะแต่ว่า คือเมื่อเขาเริ่มหาเสียงโดยใช้นโยบายว่าจะแจกเงิน ดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ มันเหมือนยาแรงที่จะฉีดเข้าระบบเศรษฐกิจเนี่ยอันนี้ผมก็เห็นด้วย นะแต่ เมื่อมาแยกย่อยอีกพอมาเป็นรัฐบาลแล้วแยกย่อยไปว่ากลุ่มนี้ได้กลุ่มนี้ไม่ได้คนยากจนได้คนยากไร้ได้ผู้ที่มีเงินเดือน สองหมื่น บาท สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะผมคิดว่ามันเป็นการเลือกปฏิบัติไป ขัดแย้งกับตอนที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงในตอนแรกนะ มันไปดับความหวังของคนหลายๆคน ผมคิดว่าถ้าแจกแบบไม่เลือกปฏิบัติเหมือนตอนหาเสียงนะ ส่วนใครที่ไม่อยากจะได้ ก็ไม่ต้องไปใช้เงินดิจิตอลเพราะมันมีระยะเวลาหกเดือนที่จะหมดอายุไปเอง อันนี้มันจะคัดคัดออกไปอยู่แล้วว่าเขาไม่อยากอยากที่จะใช้เงินตรงนั้นนะ ส่วนที่ไปแยกกลุ่มหรือว่าผู้ยากไร้เนี่ยถึงจะได้ อันนี้มันก็นโยบายลุงตู่อะถูกไหมลุงตู่ทำบัตรคนจนไง ใช่ไหมมันก็คือนโยบายลุงตู่ที่มาพ่วงเข้าอีกอะเพราะฉะนั้นตอนที่เขาหาเสียงนี่เขาจะฉีกแนวปฏิบัติเพื่ออัดยาแรงเข้าระบบเศรษฐกิจเลยเนี่ยโดยไม่เลือกว่าเป็นคนกลุ่มไหนเนี่ย ผมคิดว่าผมเห็นด้วยกับการที่ไม่เลือกปฏิบัติมากกว่า